ครับผมชวลิตนะครับ Goodsgolf นะครับหรือพี่หนุ่มนั่นเอง วันนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาไปดูการสกรีนลูกกอล์ฟแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆของลูกกอล์ฟนะครับ เชิญตามเข้าร้านได้เลย เราเข้ามาในร้าน Goodsgolf แล้วเนี่ยจะมีลูกกอล์ฟนะครับโซนนี้โซนลูกกอล์ฟก็จะมีแบรนด์ต่างๆครับผมก็จะมี Titleist TaylorMade Callaway Bridgestone ครับแล้วก็ Srixon แล้วก็มีของ Cusco อยู่ด้วย TaylorMade นะครับ TaylorMade รุ่น ที พี ไฟว์ ที พี ไฟว์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเลยครับจากราคาเต็มนี่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่ก็จะมีโปรโมชั่นก็คือซื้อลูกกอล์ฟที่ร้าน จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ก็จะสกรีนให้ฟรีนะครับก็จะมีแบรนด์ Titleist แต่แบรนด์ Titleist นี่จะไม่มีโปรโมชั่นนะก็จะมีเป็นราคาที่ปกติก็จะมี Pro วี วัน Pro วี วัน เอ็กซ์ ครับผมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็สกรีนให้ฟรีเช่น ราคา ราคาเอ่อแปดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สองแถมหนึ่ง เฉลี่ยแล้วตกประมาณสัก ห้าร้อย กว่าบาท ก็สกรีนให้ฟรีเช่นเดียวกัน สามโหล เนาะก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบ จะมีของ Srixon Srixon มีตัวนี้ตัวนี้ที่นิยมสุดก็จะเป็น Distance ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท ซื้อ สองแถมหนึ่ง เช่นเช่นเดียวกัน อ่า ตัวนี้ตัวนี้มีลูกค้าสกรีนเดี๋ยวผมพาไปดูให้ดูทีหลังเนาะก็จะมีอของ Srixon นี่ก็จะมีทุกรุ่นก็ไล่ตั้งแต่ C Star C Star เอ็กซ์ วี มี Q Star นะครับมี Soft Field มี เอ ดี สามสามสาม แล้วก็มี Distance ส่วนของ Bridgestone ครับ Bridgestone มี รุ่นใหม่ล่าสุดครับผมมีโปรโมชั่นเอ่อเป็นรุ่น Tour B นะครับตระกูล Tour B มี สี่ รุ่นครับมี Tour B X Tour B อาร์ เอ็กซ์ Tour B เอ็กซ์ เอส อาร์ เอ็กซ์ เอส ก็จะมีครบทุกรุ่น ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ซื้อ หนึ่งโหลแถมร่ม หนึ่งคัน ก็สกรีนฟรีเช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู วิธีการสกรีนของที่ร้านว่าเป็นยังไง เครื่องสกรีนจะตั้งอยู่ที่ร้านเลย ลูกค้า walk in เข้ามานี่จะซื้อคือ ซื้อลูกกอล์ฟ รอรับได้เลย นั่งรอจะมาดูการซ่อมไม้รอหรือจะ เอ่อเลือกซื้อของรอเนี่ย ก็รอรอรับลูกกอล์ฟที่ซื้อไปแล้วเนี่ยกลับได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู การสกรีนอ่ะช่าง เดินลูกกอล์ฟนะครับเป็นเครื่องระบบ ระบบดิจิตอลครับผมเป็นการสกรีนแบบ ยู วี นะครับ ก็จะเป็นได้ภาพที่คมชัดแล้วก็ สกรีนได้ทีละหลายลูกเลยอ่า อ่าช่างมาทางนี้ ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจจะสกรีนลูกกอล์ฟเนี่ย สอบถามเข้ามาได้เลยได้ที่เบอร์ด้านบนนี้นะครับ ส่วน ไลน์ ไอ ดี ก็จะขึ้นไว้ตรงนี้ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะมี ผมก็จะตอบให้ไวที่สุด แล้วก็ เลือกโปรโมชั่นที่ดีสำหรับลูกค้านะครับ อ่า สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ